สวัสดีครับ ผมนาย Apisit Phajuang วันนี้จะมานำเสนอในเรื่อง หลักการควบคุมคุณภาพและปรับปรุงคุณภาพในกระบวนการผลิตครับ ความหมายของคุณภาพและการควบคุมคุณภาพ ความหมายของคุณภาพจากการบัญญัติศัพท์ในระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพัน นั้น ได้กำหนดคำนิยามศัพท์ของคำว่าคุณภาพไว้ดังนี้ คุณภาพ Quality หมายถึงคุณสมบัติทุกประการของผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการ และสามารถสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าได้ การควบคุมคุณภาพ Quality Control หมายถึงการนำเอาเทคนิคต่างๆ มาใช้เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการควบคุมคุณภาพ หนึ่ง ได้ผลิตภัณฑ์ตรงตามมาตรฐาน ทำให้เกิดความพึงพอใจแก่ผู้บริโภค ซึ่งจะนำมาสู่ชื่อเสียงในระยะยาว สอง ลดต้นทุนการผลิตในส่วนของการตรวจสอบก่อนส่งมอบ ถ้ามีการควบคุมคุณภาพ ก็จะทำให้การผลิตสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพออกมามีจำนวนน้อย หรือไม่มีเลย สาม ลดต้นทุนในการผลิตอันเนื่องจากการทำลายผลิตภัณฑ์เสีย การผลิตที่ไม่มีการควบคุมคุณภาพ ทำให้เกิดของเสียจำนวนมาก จึงทำให้ต้องมีการทำลายทิ้ง จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น สี่ สามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์ได้ตามกำหนดเวลา เนื่องมีการควบคุมคุณภาพ ทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับปรุงแก้ไข ห้า สร้างผลกำไรให้แก่ผู้ผลิตและสร้างขวัญกำลังใจแก่พนักงาน เมื่อมีการควบคุมคุณภาพ ทำให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่ต้องการของลูกค้า สร้างผลกำไรแก่องค์กร หก ผู้ผลิตได้รับการยอมรับและเชื่อถือจากผู้บริโภค เมื่อสินค้าผ่านการควบคุมคุณภาพออกสู่ผู้บริโภค สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ ทำให้เกิดการยอมรับและเชื่อถือ เจ็ด ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องจักรต่างๆ เพราะมีการตรวจสอบดูแลเครื่องจักรอยู่เสมอ แปด บรรยากาศในการทำงานดีขึ้น เนื่องจากมีการดูแลสถานที่ทำงานให้สะอาด สิ่งแวดล้อมโดยรอบทำงานร่มรื่น เก้า ขายสินค้าได้ตามราคาที่ต้องการ เนื่องจากสินค้าที่ผลิตมีคุณภาพตรงตามลูกค้าต้องการ ไม่จำเป็นต้องลดราคาสินค้าในกรณีผลิตสินค้าไม่ได้คุณภาพ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ